เรียนผู้บังคับการกรมทหารสื่อสารที่ 1 ผู้บังคับบัญชาที่เคารพ และสวัสดีกำลังพลทุกท่านครับ อนุศาสนาจารย์กรมทหารสื่อสารที่ 1 ขออนุญาตนำเสนอ สาระธรรมประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ในหัวข้อการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมีไหวพริบและความรู้เท่าถึงการ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือการทำงาน เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน โดยไม่ทันตั้งตัว ปัญหาเหล่านั้นบางครั้งจำเป็นต้องตอบสนอง ต้องแก้ไขเดี๋ยวนั้น และต้องให้ผ่านไปอย่างราบรื่นที่สุด สิ่งที่เราใช้ในการแก้ปัญหาก็คือ ปฏิภาณไหวพริบ เพราะเมื่อเราพบกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์กระทันหัน ซึ่งจำเป็นต้องรับมือด้วยการคิด ตัดสินใจ และดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่ไม่สามารถพึ่งพาตำราเล่มไหน หรือบุคคลอื่นได้ในช่วงเวลานั้น การมีไหวพริบในการแก้ปัญหาจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ทุกคนมีไหวพริบในการแก้ปัญหาที่ไม่เท่ากัน แต่สามารถปรับปรุงและพัฒนาได้ สำหรับคนที่มีไหวพริบในการแก้ปัญหานั้น ไม่จำเป็นต้องเก่ง หรือมีการศึกษาสูงแต่อย่างใด แต่หมายถึงผู้ที่สามารถตัดสินใจทำงานให้สำเร็จได้อย่างทันท่วงที มีคุณภาพ สร้างความประทับใจ ภายใต้เวลาและทรัพยากรที่จำกัด โดยไม่ต้องรอคำสั่งให้ทำแต่อย่างใด ความมีไหวพริบจะมีลักษณะดังนี้ครับ 1. หูตาไว 2. ใส่ใจการสังเกต 3. เมื่อมีเหตุแก้ไขทันท่วงที 4. คิดวิธีแก้ไขอยู่เสมอ 5. ไม่พลั้งเผลอมองงานอย่างเข้าใจ 6. กล้าตัดสินใจ เติมแต่งและทดแทน ตัดในสิ่งที่เกิน เติมในสิ่งที่ขาด และคนที่มีความรู้เท่าถึงการ คือคนที่ทำงานทุกอย่างด้วยความเหมาะสมลงตัว รับประกันความสำเร็จและคุณภาพของงาน พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์และภาพพจน์ที่ดีให้กับงานที่ทำ ความรู้เท่าถึงการมีลักษณะ2ประการก็คือ 1. รู้เท่า หมายถึง รู้ว่าอะไรทำแล้วและยังไม่ทำ ต้องเตรียมตรวจเช็คความพร้อมและความถูกต้อง เพื่อป้องกันความผิดพลาด คลาดเคลื่อน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ โดยมีแผนสำรองความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา 2. ถึงการหมายถึง รู้ทันสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน คน จังหวะ และโอกาสที่เหมาะสม เพราะการเลือกตัดสินใจทำงานในจังหวะที่เหมาะ โอกาสที่เอื้อ ก็ย่อมประกันความสำเร็จของงานได้มากกว่า เพราะถ้ามองงานไม่ออก บอกคนไม่เป็น ไม่เห็นจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมแล้ว ก็ย่อมสร้างความเสียหายให้กับงานได้โดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้น การปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมีไหวพริบและความรู้เท่าถึงการ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตนเองและหน่วยงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ